สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ประเทศเรา มีการปฏิวัติรัฐประหาร อย่างรุนแรงใน 13 ครั้ง ช่วงที่ผมมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ เจอด้วยตัวเอง 6 ครั้ง การปฏิวัตินะครับถ้าเกิดไม่มีการปฏิวัติในประเทศไทยป่านนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว นะครับเหมือนประเทศญี่ปุ่นเหมือนประเทศอังกฤษเหมือนประเทศยุโรปทั้งหลาย แต่เรามีวิบากกรรมจะต้อง มาเจอกับการปฏิวัติรัฐประหารทำให้ประเทศถดถอย นะครับแล้วก็ ยังไม่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ท่านประธานครับ ยึดอำนาจแล้วก็ ตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์นะครับ แล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญ ภาคประชาชนแล้วก็ประกาศ นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง เพื่อให้ เกิดความสงบราบคาบ เพื่อให้ประชาชนไม่มีโอกาสได้ต่อสู้ ท่านประธานครับเสร็จแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวขึ้นมาปกครองประเทศ จากนั้นก็ ร่างรัฐธรรมนูญ ถาวรขึ้นมา อันนี้ก็คือ วิชาของนักปฏิวัติ ซึ่งประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิวัติที่ยอดเยี่ยมสำเร็จมาทุกครั้งนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของเผด็จการทั่วโลก ท่านประธานที่เคารพครับ วันเดือนสิงหาคมปี 265 นี้ คณะปฏิวัติ หัวหน้าที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะครบ อายุการเป็นนายกรัฐมนตรี 8 ปีเต็ม เมื่อถึงวันนั้น รัฐธรรมนูญปี 60 ได้เขียนไว้ว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นได้2 สมัย สมัยละ4 ปี2 สมัยก็8 ปี จะครบสิงหาคม ปี 65 นี้ ผมอยากจะดูว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนั้น จะยังคงอยู่หรือไม่ หรือจะข้างๆคูๆไปกันต่อ ท่านประธานครับ ทุกวันนี้ ทั่วโลก เขาไม่ไว้วางใจ เขาไม่เชื่อมั่น นะครับ แล้วประกาศของคณะปฏิวัตินั้น ยังคงอยู่ ทุกฉบับ มีมาตรา 44 ในยุคสมัยนี้ เด็กก็รู้จักคนแก่ก็รู้จัก มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 257 สร้างความเสียหายแค่เรื่องเดียว เหมืองทองอัครา ไปปิดเหมืองทองซึ่งเป็นพันธสัญญาระหว่างประเทศ วันนี้เขาฟ้องประเทศไทย นายพลเอกประยุทธ์ก็เอาเงินของราชการ ไปจ้างทนายไปต่อสู้ ระหว่างประเทศ วันนี้ มีแนวทางที่จะแพ้ กำลังมีการเจรจา ที่จะมอบสัมปทานให้อีกหลายแสนไร่ให้กับบริษัทต่างประเทศ ซึ่งตัวเองไปปิดเหมืองเขา เสร็จแล้วความเสียหายเนี่ยไม่ใช่ 3-4 หมื่นล้าน ความเสียหายของเขาเขาบอกว่า เป็นแสนล้าน เพราะบริษัทที่ทำเหมืองทองนั้นเขามีพันธสัญญากับ บริษัทค้าทองทั่วโลกเขาจะต้องส่งทอง ไปยังทั่วโลกวันนี้เขาส่งทองไม่ได้เพราะถูกปิดเหมือง เขาเอาสัญญานั้นมาทวงเงินกับประเทศไทย มันถึงไม่ใช่ 30,000 ล้าน ยิ่งนานวันก็จะเป็นแสนล้าน นี่คือความเสียหายของมาตรา 44 ท่านประธานที่เคารพครับ ผม คิดว่า ประกาศ และคำสั่ง ที่มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อกฎหมายของประเทศไทย ตั้งแต่ พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับเรื่อยมาเรื่อยๆเนี่ยมันถูกหลอมรวมแทรกซึมเข้ามาในกฎหมายบางฉบับ ยกเลิกไม่ได้ บางฉบับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยมันถึงมีประวัติศาสตร์การปฏิวัติมายาวนานแล้วก็ยังหลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่าการปฏิวัติรัฐประหาร นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นวัฒนธรรมที่ดีสำหรับประเทศไทย งั้นอยากจะฝากว่า วันนี้ เพื่อนสสทั้งหลาย นักการเมือง วันที่เราถูกปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พฤษภาคม 2557 นั้น เราหนีหัวซุกหัวซุน นะครับถูกเรียกตัวถูกทำร้ายนะครับถูกกดขี่ ก่อนเลือกตั้งนักการเมืองพรรคต่างๆได้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่า ขอให้ได้เข้ามาเป็นสส ขอให้พรรคเขาได้รับเลือกตั้ง เขาจะไม่เอาเผด็จการเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลกับเผด็จการเด็ดขาด วันนี้ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับเพื่อประเทศชาติ เพื่อให้ประเทศเดินไปได้ก็ร่วมรัฐบาลผมไม่ว่าครับ แต่เรื่อง เล็กๆน้อยๆหมายความว่าท่านร่วมรัฐบาลไม่เป็นไรแต่อยากจะให้ท่านได้สำนึกว่า คำสั่งของคณะปฏิวัติทุกฉบับเนี่ย มันเป็นตราบาปให้กับลูกหลานเรา อยากจะให้ท่านพี่น้องสสพรรคการเมือง ทุกพรรคได้ช่วยกันล้างมลทินเหล่านี้ ให้ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ศิวิไล ทั่วโลกจะได้ยอมรับได้ วันนี้ ฝากนักการเมืองในสภาทั้ง500ท่านว่าให้สำนึกว่า เผด็จการทำลายล้างประเทศ เผด็จการทำให้ประเทศถดถอย ฝากท่านช่วยกัน เอาคำสั่งและประกาศนี้ออกไปให้ได้ จากประเทศไทยขอบคุณครับท่านประธานครับ